การประชุมดิจิตอลวอลเล็ตทำไมทำไมไม่รอนายกครับ
เลื่อนแล้วครับ เลื่อนไปแล้วฮะ เลื่อนเลื่อนไปเดี๋ยวรออีกสัก ช่วงสั้นๆเนี่ย เพราะว่าเราได้รับหนังสือมาจากกฤษฎีกาแล้ว แล้วก็ได้ทราบว่าจะมีหนังสือจากปปชด้วย ก็เลยคิดว่าจะเอาทั้งสองฉบับเข้าไปทีเดียว ไม่ต้องประชุมหลายครั้ง เพราะเราไม่รู้ว่าข้อเสนอแนะกับ มาตรการต่างๆเนี่ยมันไปด้วยกันหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือ ทราบมาว่าหนังสือทางปปชจะมีมา ก็จะรอดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็คิดว่าถ้าเรียบร้อยปั๊บก็จะจัดประชุมโดยเอาทั้งสองเรื่องเข้าทันที ไม่งั้นถ้าเราออกมาตรการจากทางกฤษฎีกาไป เกิดปปชมีเห็นเหมือนเห็นต่างเนี่ย เราก็จะมีความติดขัดได้นะครับ ก็เลยรออีกสักนิดนึงก็ก็อาจจะดีด้วยเผื่อท่านนายกกลับมาพอดีก็ จะได้ได้ทันครับ
ปปชมีน้ำหนักในการเดินหน้าวอลเล็ตมากน้อยแค่ไหน
ทุกคนมีน้ำหนักเท่ากันนะครับ ประชาชนเสนอมา ฝ่ายการเมืองเสนอมาหรือพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคร่วมรัฐบาลเสนอมาก็ให้น้ำหนักเท่ากันก็คือจะรับฟังนะครับ ภายใต้เงื่อนไขของ วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับถ้าหากเป็นการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มันไปไกลจากวัตถุประสงค์ที่จะทำมันก็อาจจะต้องพิจารณาให้ความสำคัญในอีกระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ตรงกับวัตถุประสงค์และมีข้อเสนอแนะที่น่ารับฟังก็จะเป็นเรื่องที่ จะใช้ในการพิจารณาประกอบให้มากขึ้น
คิดว่าจะมีคำตอบให้กับประชาชนได้ใช่ไหมคะ
ก็ต้องมีครับ เพราะเป็นนโยบายที่เราแถลงต่อรัฐสภา ตอนขณะนี้มันอยู่ในขั้นตอนที่เนื่องจากเรามาในช่วงที่ รัฐบาล อยู่ในสภาพที่เศรษฐกิจประเทศแย่แล้วก็ความไม่ต่อเนื่องของงบประมาณที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นการดำเนินการมันจึงไม่ใช่เงื่อนไขเหมือนปกติที่เราเข้ามาแล้วเราสามารถใช้เงินงบประมาณในการจัดสรรมาใช้ได้ ขณะนี้ ต้องรอถึงพฤษภางบปีหกเจ็ดถึงจะได้ใช้ วันนี้งบปีหกเจ็ดก็ใช้เฉพาะแค่งบประจำเงินเดือนข้าราชการเป็นหลัก งบลงทุนยังใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในสภาวะแบบนี้ครับ แต่ว่า เราก็ไม่ได้ให้ข้อจำกัดเหล่านี้มาเป็นข้อสะดุดหยุดลงของโครงการที่เราคิดว่าเป็นโครงการสำคัญ เราเริ่มต้นจากการประเมินว่าเศรษฐกิจมีปัญหา ดูทั้งหลักวิชาการ นะครับ ซึ่งอาจจะมองแตกต่างกันได้ ดูทั้งเงื่อนไขประชาชนที่เราประสบพบอยู่ตลอดเวลา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าคนยากคนจน หรือแม้กระทั่งคนชั้นกลาง เอส เอ็ม อี หรือว่าธุรกิจทั้งหมดเนี่ยทุกคนก็รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา มันมีสภาพที่มันไม่ขยับขับเคลื่อน นะครับ หลายบริษัทต้องปิดกิจการลง โดยเฉพาะยิ่ง เอส เอ็ม อี ในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยก็ปิดลงไปเยอะ เพราะนั้น ความจำเป็นที่เราคิดว่าจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้วงจรทางเศรษฐกิจและเครื่องยนต์เศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยมันขับเคลื่อนเนี่ยจึงมีความสำคัญ เราอยู่ในระบบทุนนิยมเราอยู่นิ่งเฉยอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะนั้นเราจำเป็นต้องขับเคลื่อนแต่ว่าการขับเคลื่อนในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันเป็นการขับเคลื่อนเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาได้มีโอกาส ได้มีส่วนร่วมในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจร่วมกันแล้วก็เพื่อจะให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจและการสร้างงานเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะดูแลพี่น้องประชาชนทุกคน วันนี้เราเถียงกันในเรื่องหลักการเราเถียงกันในเรื่องวิธีคิดเราเถียงกันในเรื่องระบบการจัดการไม่ได้หมายความว่ามันไม่สำคัญแต่ว่าการเถียงกันทั้งหมดเนี่ยต้องอิงฐานที่พี่น้องประชาชนกำลังประสบอยู่ เราอยู่ในระบบทุนนิยมจะขยับระบบทุนนิยมให้เดินหน้าไปได้แต่ก็ต้องคือคำนึงถึงจิตใจและความเป็นมนุษย์ของพี่น้องประชาชนที่กำลังเดือดร้อนเพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่เราพุ่งเป้าในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ใช่โครงการแจกเงินแล้วเราเชื่อว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจจะทำให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าจะทำให้การจ้างงานมันเกิดขึ้นภายใต้โครงการดิจิทัลวอลเล็ตยังมีโครงการอื่นๆของรัฐบาลอีกหลายเรื่องทั้งเรื่องเศรษฐกิจการค้าและก็เรื่อง การขับเคลื่อน องค์กรของรัฐซึ่งจะเป็นกลไกอีกสำคัญอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นมาเพราะนั้นขอความกรุณา อย่าเอาวิชาการมานั่งเถียงกันเอาวิชาการมาเป็นข้อพึงระวังได้แล้วก็คำนึงถึงชีวิตที่เป็นจริงนะครับเพราะว่าเวลาเราถกเถียงกันในหมู่ข้าราชการระดับสูงก็ดีหรือนักวิชาการก็ดีเนี่ย เราเถียงบนพื้นฐานที่เรายังไม่ค่อยมีโอกาสได้ประสบปัญหาอย่างที่พี่น้องประชาชนก็ได้รับนั้นผมยังอยากเชิญชวนมาว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มาช่วยกันพูดช่วยกันคิด ว่าจะทำไงให้ปัญหามันเดินขึ้นถ้ามีวิธีการที่ดีกว่านี้ เราไม่ขัดข้องอะไรนะครับเรายินดีรับฟัง มีอะไรที่บอกเราได้ว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่กลไกราชการขณะนี้ในปัจจุบันเป็นกลไกเดิมที่ทำอยู่รัฐบาลเดิมแล้วก็ทำวิธีการเดิมๆเพราะนั้นเราก็ยังไม่เห็นว่า ภายใต้กลไกที่เคยทำปฏิบัติมาแบบเดิมๆมันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรให้ดีขึ้นเพราะนั้นเราเสนอสิ่งใหม่เนี่ยควรจะมาดูในกรอบของสิ่งใหม่แล้วก็ดูว่าตรงนั้นต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรเพื่อให้มันเดินหน้าได้เพราะนั้นผมขอเชิญชวนทุกฝ่าย นะครับเริ่มต้นจาก ความเป็นจริงเอากรอบวิชาการเอากรอบวิชาการมาจับ นะครับอย่าใช้ความรู้สึกหรืออย่าใช้ส่วนความรู้สึกในในในเฉพาะด้านของตัวเองแล้วก็ต้องยอมรับว่าเรื่องต่างๆในการแก้ไขเนี่ยมันต้องใช้ความร่วมมือกันในทุกๆเรื่อง นะครับวันนี้เป็นระบบทุนนิยมเราแข่งขันเราสู้กันเราพยายามจะจัดการเพื่อให้ระบบมันดีที่สุดแต่ว่า ก็ต้องเป็นทุนนิยมที่มีหัวใจครับต้องคำนึงถึงความเป็นจริงของมนุษย์เพื่อนมนุษย์และคนในประเทศไทยด้วยกัน
ต้องเห็นปปชจะมาถึง มาเมื่อไหร่อะคะ
ไม่ทราบจริงครับ แต่ว่าผมได้ยินว่าจะมาเร็วๆนี้ เราได้รับทราบมาเราก็เลยรอนะครับ ถ้าผมว่าอาทิตย์สองอาทิตย์เขาควรรู้แล้วนะครับ ก็พอดีท่านนายกก็กลับมา แล้วก็อีกสองวันผมก็ไปสหรัฐอเมริกาแล้ว ก็กลับมาใกล้ๆกัน ก็พร้อมกันทันทีก็จะเป็นวันที่ ประชุมครม.สัญจรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมาก็จะเดินหน้าได้ ทุกเรื่องฮะก็คิดว่าหลังจากครม.สัญจรแล้วเนี่ยก็จะเอาเรื่องเข้า รวมทั้งเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเรื่องหลายๆเรื่อง
ท่านรองครับเห็นมีกระแสข่าวว่าจะถ้าเกิดว่าพรบกู้เงินออกไม่ได้เนี่ยก็จะใช้งบประมาณปีหกแปดแทนอันนี้เป็นแผนสำรองของรัฐบาลหรือเป็นแผนสำรองหรือเปล่า
ก็กรอบใหญ่เราคิดไว้แล้วนะครับ แต่ว่ารอให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นว่าอะไรเป็นไง แล้วเราก็แก้จากความเป็นจริงดีกว่า อย่า อย่าใช้คำว่าท่าบ่อย คำว่าท่าบ่อยนี่คือเราจินตนาการนะครับ เอ่อ เราคิดไว้แล้วว่ากรอบต่างๆจะเป็นอะไรยังไง ถ้าได้หรือไม่ได้อะไรก็จะทำอย่างนั้นนะครับ ส่วนท่าเนี่ยมันเกิดหรือไม่เกิดก็ไม่รู้นะครับ รอให้เกิดขึ้นจริงแล้วค่อยมาถามก็ได้ครับนะ
แต่แนวทางที่เราวางไว้ยืนยันได้เลยว่างบประมาณต่างๆ ในการนำมาใช้กับโครงการนี้มีแน่นอนอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เรายืนยันที่จะเดินหน้าโครงการนี้ ส่วนว่าจะได้อะไรก็ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดและข้อเสนอของฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายที่จำเป็นต้องปฏิบัติ เราก็คงเอามาปรับใช้ แต่ถ้าเป็นเรื่องความเห็น รัฐบาลก็ต้องยืนยันความเห็นเราเองในการดำเนินการ ถ้าเราเห็นต่าง ถ้าเห็นด้วยก็ไม่มีปัญหา นโยบายนี้ไม่ใช่นโยบายที่คิดขึ้นมาลอยๆ นโยบายนี้เป็นนโยบายที่พรรคร่วมรัฐบาลได้ร่วมกันคิดตั้งแต่ก่อนจะจัดตั้งรัฐบาล แล้วได้แถลงต่อรัฐสภาอย่างเป็นการถูกต้องตามกระบวนการและตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นความชอบธรรมที่จะดำเนินนโยบายนี้ตามที่รัฐสภาที่เลือกมาจากประชาชนดำเนินการเป็นเรื่องที่ถูกต้องและชอบธรรมที่สุด เพียงแต่เรารับฟังเพื่อให้ทุกอย่างทุกคนเกี่ยวข้องสบายใจ แล้วก็ให้มันรอบด้านและครบถ้วนให้มากที่สุดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น เอ่อ อย่าใช้ประเด็นบางประเด็นหรือบางส่วนเนี่ยมาเป็นประเด็นที่กลายเป็นว่าขวางทุกเรื่องและทำไม่ได้เลยนะครับ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ววันนี้ รัฐบาลมีความยากลำบาก ในการที่จะทำงานเนื่องจากไม่มีกลไกอะไรหลายอย่าง มีกฎหมายหลายเรื่อง แล้วก็มีเรื่องที่ค้างจากรัฐบาลเดิมหลายแบบ เพราะฉะนั้นส่วนต่างๆเหล่านี้เราใช้เวลาในช่วงต้นไตรมาสแรกไอ้ไตรมาสแรกของการเข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับ สามเดือนที่แล้วที่ผ่านมาใช้ในการคลี่คลายและแก้ไขปัญหา ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจหรือไม่ได้เฉยอยู่กับที่รัฐบาลแก้ไขกลไก infrastructure ต่างๆที่จะรองรับได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยกันดูภาพรวม และให้ช่วยกันคิดว่าประเทศชาติจะหลุดพ้นจากวิกฤตที่เป็นอยู่นี้อย่างไร ไอ้การจะบอกว่าวิกฤตไม่วิกฤตหรือมาวิจารณ์รัฐบาลว่าทำไมวิจารณ์ว่าเป็นอย่างนี้แล้วมาดำเนินการแบบนั้นน่ะ ผมไม่อยากให้เอาหมุดหมายทางการเมือง แล้วก็ความเอาชนะค้าคานทางการเมืองเป็นที่ตั้ง อยากให้เข้ามาดูความเป็นจริงแล้วมาช่วยกันคิด แล้วก็ให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลให้มากสุดและช่วยกันคิดนะครับ เพราะว่าประเทศนี้เป็นของประชาชนทุกคน
ท่านรองคะในเรื่องนี้เป็นยังไงคะที่บอกว่าเศรษฐกิจมัน ต้องวิกฤตจริงๆถึงจะออกพรบกู้เงินได้ตรงเนี้ย
เศรษฐกิจวิกฤตจริงๆใครเป็นคนกำหนดว่าวิกฤต ถามผมผมบอกวิกฤตไปถามฝ่ายค้านเขาบอกไม่วิกฤต ทั้งทั้งนี้ก่อนที่ฝ่ายค้านจะเข้ามาก็มองว่าวิกฤตและจะแก้ปัญหาร่วมกันมันมันก็ต้องดูความเป็นจริงนะครับไม่ใช่พูดตามวาระอารมณ์หรือว่าวาระสถานการณ์ต่างๆ
ดูแนวโน้มวันนี้ไทม์ไลน์จะยืดออกไปจากเดิมค่อนข้างเยอะหรือเปล่า
เออก็ต้องถามก็ต้องตอบว่าเวลานี้เราวางทุกอย่างเนี่ยเดินตามแผนทั้งหมดส่วนว่าจะยืดหรือไม่ยืดก็ขึ้นอยู่กับความเป็นจริงที่ได้รับครับพอบอกมาอันนี้ปั๊บแล้วบอกยังไปไม่ได้ต้องดำเนินการเราต้องมาหาทางออกเนี้ยอันนี้ก็ถ้ามันไปไม่ได้มันต้องยืด มันก็ต้องยืดแต่วันนี้เราก็ยังวางไทม์ไลน์ไว้อย่างเดิมเพราะว่ายังไม่ได้มีอะไรมาหักล้างที่ทำให้เราต้องผิดเพี้ยนไปจากนี้แล้วเราก็คิดถึงทางยากลำบากที่มันจะเกิดขึ้นจากสภาพที่มันเป็นปัญหานะครับเพราะนั้นผมถึงบอกว่าต้องช่วยกันแล้วก็พยายามที่จะช่วยกันคิดเพื่อให้มันเดินหน้าไม่ใช่ช่วยกันคิดเพื่อจะให้มันหยุดอยู่กับที่
คือรัฐบาลเองตั้งเป้าจะเสนอร่างพรบกู้เงินเข้าสภาเร็วสุดรัฐบาลจะได้เมื่อไหร่
ยังนะครับก็ต้องเคลียร์ให้ทั้งหมดว่าเป็นอะไรก็ทุกคนต้องเข้าใจสิ่งที่ผมพูดนะครับคือมันต้องดูว่าของจริงเนี่ยจะให้ไปได้อย่างไรวันนี้จะบอกจะไปกู้ไหมจะไปนู่นนี่นั่นมันตอบไม่ได้หรอกครับเพราะว่าข้อสรุปต่างๆมันยังไม่ครบถ้วนนะครับอย่ามองอะไรไกลเกินจากความเป็นจริงแล้วมาช่วยกันคิดดีกว่าว่าจะมีข้อเสนออะไรสำหรับความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้นนี้ดีกว่าจะไปบอกว่าไปนู่นไปนี่แล้วก็จินตนาการไปต่างๆแล้วถ้าคนของรัฐบาลตอบไม่ตรงกันหรือตอบมีปัญหาซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ก็จะกลายเป็นว่าอันเนี้ยไม่พร้อมไม่ได้ดูแลมาตั้งแต่ต้นไม่ได้คิดคิดไปทำไปผมว่ามันเป็นข้อเสนอวิจารณ์ที่ ไม่ได้อยู่ในใจที่มีความรู้สึกร่วมกันที่อยากจะแก้ปัญหาประเทศ
รัฐบาลมีธงที่จะต้องแจกเงินดิจิตอล
ไม่ใช่ธงนะครับเป็นนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาไม่ใช่อำเภอใจนะครับมีธงหมายความมีอำเภอใจกูจะทำอย่างนี้ก็ได้ทำอย่างนั้นก็ได้แต่ไม่ใช่อันนี้เป็นนโยบายที่คิดมาอย่างดีแล้วก็ได้เสนอต่อพี่น้องประชาชนได้รับการยอมรับจากประชาชนเอามาคุยกับพรรคร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลและก็แถลงต่อรัฐสภาชัดเจนในเมื่อนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาชัดเจนผมไม่ทำ งวดหน้าท่านอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านก็กลางมาแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ทำเรื่องนี้ไม่ทำ อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับในการช่วยกันมองนะครับ
ท้ายถ้าถ้าออกไม่ได้จริงๆรัฐบาลถอยเลยไหม
ไม่มีท่าครับ
จะมีการปรับกรอบวงเงินไหมครับ
ขอเจอความเป็นจริง อะไรนะครับ
ถ้าเอ่อเสนอพรบเงินกู้ไม่ได้จะมีการปรับกรอบวงเงินเพื่อใช้เงินหกแปด
ยังไม่มีเรื่องพรบเงินกู้ไม่เงินกู้ครับขอความเป็นจริงตรงนี้ก่อน ตรงนี้ยังไม่ชัดเจนเลยท่านให้ผมไปคิดเรื่องอื่นซึ่งผมคิดไปอาจจะคิดฟรีก็ได้นะครับรอให้ความจริงเกิดขึ้นก่อน
ท่านขาความเห็นปปชมาจะเปิดเผยได้ไหมคะ
คือความ
ก็อยู่ที่ว่าเอกสารนั้นเป็นเอกสารระดับไหน
ความเห็นปปชเนี่ยมันจะสร้างเงื่อนไข แล้วก็ข้อข้อจำกัดในรัฐบาล
ไม่ทราบต้องถามปปชออกจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเราได้ยินว่าจะมีเราก็รอ นะครับเราก็ยังไม่ได้รับการติดต่ออย่างเป็นทางการว่ารอเราก่อนนะเดี๋ยวเราจะส่งมาไม่มีนะฮะเราทราบว่าจะมีนะครับแล้วก็คิดว่าถ้ามันจะมีจริงก็รอได้อีกไม่ไม่ได้มีอะไรปัญหาที่จะขยับไปอีกเดือนสองอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนสองเดือนอะไรไม่มีปัญหา เราทุกอย่างพร้อมเราก็เดินได้ทันทีเพราะทุกอย่างเราก็เตรียมการไว้เกือบหมดแล้ว โอเคไหมครับ
รัฐบาลรัฐบาลจะดันไปถึงจบที่ศาลรัฐธรรมนูญเลย
ผมยังไม่เริ่มต้นเลยจะไปบอกว่าดันไปถึงศาลรัฐธรรมนูญท่านจะคิดเองและท่านอยากจะให้ดันไปถึงศาลรัฐธรรมนูญและให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินหรือเปล่าครับนั่นเป็นแนวทางหนึ่งถ้าเป็นข้อเสนอจากท่านนะครับ พูดชัดเจนแล้วว่าเราไม่มีธงที่จะเดินเราดูความเป็นจริงแล้วก็ว่าตามความจริงอย่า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 จินตนาการมากนะครับยิ่งจินตนาการมากพวกผมยิ่งเหนื่อยนะครับ โอเคนะครับครับขอบคุณนะครับ ครับ